ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ
ที่นี่นะคะโบราณสถานขอมนะคะอายุ
กว่า แปดร้อย ป
อยู่ที่ตำบลมะอึกนะคะอำเภอทวัดบุรี
ี
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นปรางขอมนะคะ
ปราสาทปรางค์กู่หรือปราสาทหนองกู่นะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดศรีรัตนาราม จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คาดว่าสร้างในรัชสมัยพระชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรขอม ปรางค์กู่ก็คือกลุ่มอาคารที่มีลักษณะแบบเดียวกับอาคารที่เชื่อกันว่าเป็นอโรคยาศาลหรือว่าโรงพยาบาลนั่นเอง ตามที่ปรากฏในจารึกปราสาทตามพรหม ก็จะประกอบไปด้วยปรางประธาน บรรณาลัย กำแพงสี่เหลี่ยม พร้อมซุ้มประตูหรือว่าโคปุระ มีสระน้ำนอกกำแพงที่เรียกว่าบารายนะคะ สร้างด้วยหินศิลาแลง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบปาปวน ในลัทธิไสยวานิกาย ศาสนาพราหมณ์ ปรางค์กู่เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นไว้สำหรับการบูชาและประกอบพิธีกรรมเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ สำหรับประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมาตามหัวเมืองต่างๆ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ชาวบ้านก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปนำมาประดิษฐานไว้ภายในปรางประธาน เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้แล้วก็สักการะ ได้มีการยึดถือเอาวันบูชาก็คือวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ของทุกปีนะคะ เป็นวันที่ประกอบพิธีส่งกู่ ตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีประชาชนนะคะ มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาว่าปรางค์กู่นี้มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอิทธิฤทธิ์นะคะ สามารถดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้สักการะขอพรประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความสุขร่มเย็นในการดำเนินชีวิตค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นใบเสมาหินทรายนะคะ มีขนาดกว้าง หกสิบห้า เซน สูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะคะ เป็นการแกะสลักแบบนูน ลวดลายลูกประคำหรือว่าลูกแก้ว ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างในอีกชั้นหนึ่ง ส่วนฐานทำลวดลายเป็นรูปบัวหงาย
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ กรมศิลปากรก็ได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สิบ ล้านบาทนะคะ มาบูรณะซ่อมแซมปรางค์กู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำให้มีสภาพเหมือนปกติสวยงามน่าศึกษานะคะ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรนะคะ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ นับว่าปรางค์กู่แห่งนี้เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองการเดินทางก็สะดวกสบายเหมาะกับเป็นศูนย์รวมแห่งอารยธรรมโบราณ ให้เด็กๆนะคะ นักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะคะ ได้มาเรียนรู้ที่นี่กันค่ะอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ